สวัสดียามเช้าครับ เอ่อผมอยู่แปลง B บี สองนะครับ บ้านสวนภูทะเล ในวันนี้จะ เดินตรวจงานไปด้วย แล้วก็เก็บของกินไปด้วยนะ ของที่กินได้นะ เดินดู ไอ้กระเจี๊ยบนี่มันเล็กไปนิดนึง เอ่อ เอาเดินดูต้นอื่นก่อน มะเขือ โอ้มะเขือ มะเขืองามมากเลยได้ฝนเข้าไปนะ ต้นไม้ตรงนี้งามมากเลย บี สองนี่ก็ปลูกมาแล้วประมาณสองเดือนนะ <coughs> นี่มีไม้ดอกไม้ประดับด้วยมะเขือพวงมะเขือพวงนี่โตเร็วมากเนาะ โอ้มันโต นี่ต้อง คือเมื่อวานเนี่ยไม่มีถุงไม่มีอะไรมานะก็ไม่ได้เก็บของเลย ก็ ถั่วก็อุทัยจะแก่เกิน วันนี้ก็เลยว่าเจอเก็บไปด้วยเลยนะ ถ่ายทอดให้เราพวกเราดูด้วย พริกเยอะมากนะพริกมันต้องใช้เวลาในการเก็บนะเนี่ย ก็วันนี้เก็บขายนะเห็นเขาเก็บเก็บไปขายแล้ว เพราะว่าเราทานไม่ไม่ทันนะทานไม่หมดนะ แจกก็ ก็ลูกลูกน้องคนสวนคนอะไรเนี่ยแล้วก็ให้กินได้หมดอะ ไม่ได้ห่วงนะบอกให้เขาเก็บไปกินได้ ก็เหลือกินแล้วเพราะว่าเขากินกันบ่อยๆแล้วอันนี้ฝรั่งกิมจูเริ่มมีลูกนะ นี่ก็ต้องเด็ดยอดอย่างนี้เจอก็เด็ดไป เนี่ยเริ่มมีติดลูกแล้วเนี่ย อ่าต้องเด็ดยอดไปเรื่อย กล้วยงามแล้ว สองเดือนฝ่า ที่ผมจะต้องเก็บเลยก็คือว่า ไอ้เนี่ยกระเจี๊ยบเนี่ยพอเราเห็นแล้วเราไม่เก็บนะมันจะแก่อย่างนี้แหละได้ลูกน้าแก่แล้วนู่นก็แก่แล้ว แต่ไม่ได้ละ ก็เลย เดินไปก็ต้องเก็บไปเลย เพื่อ ไม่ต้องย้อนมาอีกรอบเมื่อวานเสียดายถั่วนะ แก่แล้ว เนี่ยต้นสักโอ้ต้นสักใหญ่ เขือเทศต้องเก็บแล้วเนี่ยกินได้แล้ว อย่างนี้มันแก่แล้วนะ นี่สามลูก แก่แล้วเดี๋ยวจะร่วง ไอ้ลูกนี้แก่เกินไปอะไรแทะแล้ว นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างงี้ต้องเก็บเลย เนี่ยเก็บเลย เออบนนี้ เก็บได้ละ เดินไปล็อกโน้น เมื่อวานเนี่ยก็เทถนนมานะ อันนี้คือเฟสสองนะ เราก็ถ่าย เราก็เทถนนคอนกรีตมา มะเขือพวงโตเร็วมากดกด้วย มีแฟง เนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ เขือเทศไม่ได้เก็บอ่ะ เก็บเลยดีกว่า เดี๋ยวแก่แล้วก็ร่วง ถั่ว เอาเลย งั้นเดี๋ยวไม่ได้ เมื่อวานนี้ให้เขาปลูก ตะไคร้เพิ่มนะ ตะไคร้หอมตะไคร้ธรรมดาเพิ่ม ฝนตกมาเราก็ต้องปลูกต้นไม้นะ เราไม่ควรไปทำอย่างอื่นนะฝนตกก็ควรปลูกต้นไม้ ผมเมื่อวานผมขนต้นไม้มาให้เขาปลูกสองร้อยต้นได้ มีไม้ผลหลักๆที่ยังขาดอยู่ มะม่วงชมพู่ นะแล้วก็ เป็นไม้ป่าอีกร้อยกว่าต้น ไม้ป่าเราก็แทรกไปนะเพราะว่ามันโตช้าไง เราก็ต้องปลูกรีบปลูกก่อน โอ้วันนี้กลายเป็นว่าเราต้องเก็บมะเขือพวงเอ้ยมะมะเขือเทศเนี่ย มะเขือเทศเยอะมาก เนี่ย ก็ต้องเก็บเลยเพราะว่ามันปล่อยไว้ก็ไม่ ไม่ทันแล้ว สุกแล้ว เนี่ยฮะ นี่ อันนี้ต้นนี้ได้หลายหลายต้น เนี่ยเจออย่างนี้ต้องเก็บเลยครับ ปล่อยไว้พรุ่งนี้อย่าแก่เลย อย่างเงี้ยเก็บเลย ในวันนี้ก็ต้องไปลวก กินดีมากนะช่วยลำไส้ โอ้แฟงลูกใหญ่เร็วมากเลยวันนี้แฟง โอ้มะระขี้นก มะระขี้นกนั่น เราต้องเดินหาอย่างเงี้ยถึงจะได้ งั้นไม่ก็แก่ กำลังมอง เนี่ยถุงหนักแล้วเดินน้อยหน่อยเดียวถุงหนักแล้ว เพราะว่าถือกล้องไว้มือไงแล้วก็ต้องเก็บใช่ไหม ก็เลยหนักแล้ว เดี๋ยวต้องเอาถั่ว เนี่ยแฟงปลูกไว้ คือแฟงเนี่ย หวังว่าจะให้มันคุมดินไงแล้วก็ได้คุมความชื้นให้ต้นไม้ด้วย แล้วตรงไหนหญ้ามันรกมันก็ยังคุมคุมไว้ใช่ไหม เออปลูกไว้ทั่วแหละแฟง ก็ได้ผลผลิตละ มองหาถั่ว เมื่อวานนี้เห็นแต่ไม่ได้เก็บ โอ้แตงไทย เดี๋ยวเดินเก็บถั่วก่อน ต้นไม้เนี่ยมันได้ฝนเนี่ยมันชุ่มชื่นจริง อ่าได้ถั่วแล้ว สองฝัก ที่แห้งไปแล้วแก่ไปแล้วก็มี เขือเทศดูได้ร่วงเลย แก่จัดร่วงไปแล้ว ฤดู ฝนแรงอย่างนี้นะไอ้ร้อนอย่างนี้นะต้องหาพันธุ์ที่มัน มันถูกกับจริตของไอ้มะเขือเทศนะ บางพันธุ์มันไม่สู้ ไม่สู้ฝน โอ้ต้นนี้ดูมะเขือเทศเยอะมากเลยร่วงเต็ม นั่นร่วงอ่ะ โอ้ น้อยเขาก็มาเก็บถึงนี่แล้วมะเขือเทศเยอะ เก็บก่อนเดี๋ยวร่วงหมด โอ้เวลาเราจะหาซื้อก็กินนะ สิบบาทยี่สิบบาทมันนิดเดียวเอง แล้วก็ของมีแต่ยาอันนี้เราไม่ได้ฉีดยานะ ไม่ฉีดยาเลย เนี่ยดูต้นนี้ดิ เนี่ยเขาเก็บเลย เริ่มหนักเริ่มเริ่มเริ่มหนักเลยเพราะถือมือเดียว เริ่มเก็บเลยเพราะว่างั้น จะได้ แจกเขากินก็ได้ใครไม่กินก็ ขายได้นะ รถพ่อค้าเมื่อกี้ที่ผมซื้อ กับข้าวเขาอะ มีของก็ขายเขาเลยเขาก็ซื้อไป ถูกหน่อยก็ช่างมัน นี่มะละกอปลูกสองต้นเริ่มมีดอกแล้ว เดี๋ยวเราเลือก ต้นไหนเราไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้ง ถ้าเป็นกระเทยเราก็ไว้ มะละกอต้องเอากระเทยนะลูกจะสวย โอ้ตรงนี้งามหมดแล้วต้นไม้ เดี๋ยวเดินดูสำรวจต้นไม้เอาถุงวางก่อนเริ่มหนัก โอ้แปดนาทีแล้วเนี่ย คลิปยาวหน่อยนะ ถ่ายดูกันมาเก็บของในสวน สวนเกษตรนะผมทำสวนเกษตรขายนะแปลงนี้อ่า อ่าเดี๋ยวจะเห็นว่า ซี ห้า ฝั่งนี้จะเป็น B ก็ บี สี่ บี ห้า บี หก ไล่มานะ จนถึง บี แปด บี แปด นะ บี เก้า ไม่ได้ขายเพราะว่าเราเก็บไว้แปลงหนึ่ง เนี่ยเราทำให้แบบนี้เลยแล้วตรงนี้สูงมากนะแถบนี้ดินสูงแถบนู้นต่ำกว่า ถ้าใครมานะมาเลือกนี้ได้เลยโฉนดพร้อมโอนนะ โฉนดพร้อมโอนแปลงหนึ่งไร่กว่า สวยๆเลย ที่สภาพนี้เลย เออแล้วก็เงียบตรงนี้เงียบสงบมาก อยู่สบาย นะแล้วก็มีต้นไม้ให้ คือผมอะ ปลูกต้นไม้ไม่ใช่เลยหรอก บางคนมองผิวเผินว่าโอ้ดินมันไม่ดีน่าจะปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นมั้งอะไรเงี้ย เราก็ปลูกให้ดูเลยว่ามันขึ้นไหม ใช่ไหม เราไม่เราไม่เราไม่ตอบคำถามว่า ดีหรือไม่ดีแต่เราปลูกเลย นะบอกไว้เห็นเลย ว่ามันต้องขึ้น นะเพราะว่าดินเราปลูกไปแล้วเนี่ย ปลูกแล้วมันก็ขึ้นทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยดูขาเลยเนี่ย เนี่ยของขึ้นทั้งนั้นน่ะ อืม ตรงนี้น้ำขังนะเราเปิดน้ำออก อืมต้นนี้จันจุลี ปลูกต้นในพวกนี้มันจะร่มเงาไว้ก่อนนะ พวกตะขบจันจุลีอะไรก็ปลูกให้มันได้ร่มเงาไว้ก่อน นะแล้วก็เรียกนกเรียกแมลงเรียกสัตว์เลี้ยงมา มันก็ทำให้ภาพรวมน่าอยู่นะ ไปไหนก็มีเสียงนกจอแจ นะ บ้านผมนะบางทีกล้วยปล่อยสุกเลยคาต้นเลย โหนกมากินกันหมดเป็นหวีสองหวีอ้าวเราไปเห็นแล้วก็ตัด แสดงว่ามีคนมากินก่อนเราแล้ว เออก็ให้ทานไป นี่อ้อยงามมากนี่อ้อยคั้นน้ำ ก็ปลูกไป ปลูกทุกอย่างที่กินนะ ของอะไรพอมันมีผลผลิตมา คนเขาก็พูดโอ้ยทำไมมือเย็นยังไม่ปลูกของงามจัง ทำไมปลูกได้ ไม่ใช่มือเย็นนะฮะมันต้องดูแลครับ โอ้อย่างนี้ยอดมันหงิกนะเราต้องเด็ดยอดทิ้ง มะละกอ เจอยอดหงิกแล้วก็เด็ดทิ้งเดี๋ยวมันแตกใหม่ เขาปลูกตะไคร้หอมมาใบมันยาวเกินไป เนี่ยอย่างเงี้ย มันตัดยาวไป ต้องตัดให้สั้นกว่านี้นะแล้วก็ปลูก วันผมให้เขาปลูกตะไคร้หอมให้ทั่วเลย เพราะว่าเวลานั้นเอาไว้ไล่ยุงได้ถ้าใครกลัวยุงกลัวแมลง แล้ววันข้างหน้านะเรามากั่นเป็นน้ำขายได้ น้ำตะไคร้หอม นี่เดินไปจะสุดแปลงนะ แปลง บี แปด อ่า บี แปด เนี่ยก็เริ่มปลูกต้นไม้เยอะละ แถวที่สามเริ่มปลูกละ อ่าเมื่อวานนี้มีต้น เนี่ยต้นมะม่วงเบาซื้อมะม่วงเบามานะ แล้วก็ต้น เออนี่ต้นนี้หายากนะเมื่อวานซื้อมาแพงด้วยเนี่ย เออ มะเดื่อ มะเดื่อชุมพร มะเดื่อ เออมะเดื่อชุมพร ไม่ใช่มะเดื่อชุมพรมะเดื่อ มะเดื่อมะเดื่อ อยู่แค่ปากเนี่ย ลูกมันจะเป็นเล็กๆไว้กินไอ้ ไว้กินกับน้ำพริก เนี่ยเป็นมะเดื่ออย่าง ต้นละสี่สิบกว่าบาทแพงอยู่ ไผ่อันนี้เอาเอาต้นไอ้กิ่งชำมาลงเลยนะ นี่ปลูกมะม่วงให้ อ่า มะม่วง แล้วก็อันนี้ นี่น่าจะเป็นไอ้นั่น ประดู่ป่า นะแล้วก็ไผ่ เนี่ยปลูก ปลูกของง่ายๆเนี่ยไม่ได้ปลูกยากปลูกฝรั่งปลูกมะขาม ของง่ายๆเนี่ยปลูก นะ บางคนไปคิดหาของยุ่งยาก แล้วมันหาไม่ได้ยุ่งยากแล้วมันก็หาไม่ได้ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า คิดยากแล้วมันก็หาไม่ได้นะ เอออันนี้เป็นแปลงของ สี่แปด สี่แปด ก็ต้นไม้เยอะนะ สี่แปด แต่ก็ปลูกยังมันมันเพิ่งปลูกไง เพิ่งปลูกก็ได้ครึ่งเดือนเนี้ยมันก็เลยยังไม่เห็นความ สดใสอะไรมากมาย ค่อยๆปลูกไป เออนี่ถ้าเดินกลับนะ ถนนเราก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ด้านท้ายนะยังไม่ได้ปรับปรุง เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกรังลงให้หนาให้กว้างให้เยอะขึ้น แล้วก็บดอัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็เทคอนกรีตไล่มาเรื่อยๆเราจะไปเททีเดียวนะ เทให้วิ่งได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เพิ่มความกว้างขึ้นเรื่อยๆ พอตรงนี้เราเดี๋ยวเทคอนกรีตก็อีกต้องประมาณเดือน สองเดือน เราก็เพิ่มขนาดมา ดินก็เริ่มแน่น พื้นฐานก็แน่นนะ อย่าไปลงหินคุกเร็วนะครับบางคน เอ่อเอาหินคุกมาลงแล้วเปลืองด้วยแพงด้วย แพงนะหินคุกอ่ะเราลงลูกรังก่อน นี่ผมลงคันละแปดร้อย ก็คันนึงก็ได้เยอะนะแล้วเกรดด้วย เกรดเกรดเกรดมาแล้วก็ให้มันแผ่ไปอย่างนี้ก่อน อันนี้มันเริ่มแข็งเนี่ยแล้วก็น้ำมันไม่ซึมลงไปข้างล่าง มันก็จะอยู่ โอ้นี่ฝรั่งนี่มีลูกแล้ว อันนี้ของปอสือนะ ติดลูกแล้ว โอ้แค่เดือนกว่าเอง นี่ดูมีลูกแล้ว นี่มีลูกแล้วเนี่ย ไอ้พันธุ์นี้ติดลูกดีนะดก ไม่ได้เลย อันนี้พริก ข่า อยู่ในหลุมเดียวกันนะพริกกับข่า อันนี้พริกกับอ้อยอยู่ในหลุมเดียวกัน เออ คือเกษตรปานีตเนี่ยมันต้องปลูกของรวมไปเลย ต้องไป ไม่ต้องไปแยกมันนะ นี่ตรงนี้ก็มีพริกมะเขือโอ้เดี๋ยวเดือนหน้าเก็บมะเขือไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่ก็พริก มะเขือมะกอ ในนั้นมีไผ่ อ่านี่ เอ่อแค เนี่ยแล้วก็ปลูกไปนะ มะลิก็มี อันนี้มะม่วงหิมพานต์ นี่ฝรั่ง โอ้ต้นนี้ก็ดก เออพันธุ์นี้อีกัวปาร่าเนี่ยมันดกดีนะมันติดลูกดีนะเด็ดยอดก่อน เจอฝรั่งต้องเด็ดยอดนะ เด็ดยอดรูดใบบางคนบอกปลูกฝรั่งมีแต่ใบไม่มี ไม่มีผลนะ ก็ต้องเด็ดใบเด็ดยอด อันนี้มะตูมเนี่ยมะตูมไทยเราธรรมดาเนี่ย เออ ไอ้ทับทิม เนี่ย เดี๋ยวไปเอาถุงของก่อนแล้วก็เดินกลับ แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับยาวมากเลย